สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีสิงห์นะคะ มาแล้วค่ะ คลิปดูดวงรายปีนะคะ ประจำปี 2567 นะคะ คลิปนี้ก็จะเน้นการทำนายทางโหราศาสตร์ไทย โดยใช้ดวงดาวทางโหราศาสตร์ มาช่วยในการทำนายนะคะ คลิปนี้ก็จะไม่มีการเปิดไพ่ยิปซีนะคะ ทุกคนนะคะ ก็จะดูดาวตรีเทพ3ดวงนะคะ เมื่อดูดวงรายปีนะคะ ก็เน้นดูลัคนาเป็นหลักเหมือนเดิม ท่านใดไม่ทราบลัคนาก็ดูแบบราศีได้นะคะ ในส่วนของปี 2567 สำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ เด่นมากเรื่องของการงานนะคะ เด่นยังไง เด่นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ย้ายงานเปลี่ยนงานนะคะ ย้ายแล้วมันดีไหมแม่หมอนะคะ ย้ายแล้วมันดีนะคะ ย้ายแล้วมันดีมันมั่นคงขึ้น แต่ถ้าใครอยากจะย้าย หรือว่าเปลี่ยนแปลงงานให้รอหลังวันที่ 30 เมษายน 2567 ดีกว่านะคะ ช่วงนั้นจะเป็นช่วงโอกาสดีๆในเรื่องของการงานนะคะ ใครที่ตกงานว่างงานก็ไปเขียนใบสมัครทิ้งไว้ได้เลยนะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ไปสมัครไว้หลายๆที่นะคะ ถ้าเขาแบบ เรียกตัวก็ไปสัมภาษณ์นะคะ ถ้าได้ก็ลองเลือกดูนะคะ ว่าจะเอาที่ไหนนะคะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะนะคะ เรื่องของการงานโดดเด่นนะ ในปี 2567 นะคะ บางคนบางท่านถ้าทำงานประจำอาจจะได้เปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ แต่คนที่มีงานประจำทำอยู่เนี่ย ถ้าจะเปลี่ยนให้ไปเปลี่ยนหลังวันที่ 30 เมษายน 2567 ถึงจะดีนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นดาวพฤหัสบดีจะย้ายราศีนะคะ จากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภซึ่งเป็นภพกรรมะ ภพการงานของคุณนะคะ มันจะมีความมั่นคงขึ้นนะคะ มีหน้าที่การงานที่เติบโตขึ้นนะสำหรับคนสิงห์นะคะ ในบางคนบางท่านก็ไม่ได้เปลี่ยนงานนะคะ บางคนบางท่านอาจจะมีการขยับตำแหน่ง เปลี่ยนแปลงตำแหน่งขึ้นเป็นตำแหน่งที่สูงกว่าเดิม มีรายได้มากกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะคะ รวมทั้งบางคนบางท่านอาจได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะคะ พัดถิ่นพัดฐานไปทำงานยังสถานที่ไกลๆนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าต่างประเทศก็ได้สำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ แต่ไปแล้วดีไหมไปแล้วดีนะคะ มีโชคมีลาภมีเรื่องของความมั่นคงเกิดขึ้นสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ มีเกณฑ์เดินทางไปทำงานต่างประเทศสูงสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ และใครที่เป็น ข้าราชการจะโดดเด่นมากๆในปี 2567 ในเรื่องของการงาน มีโอกาสได้ตำแหน่งใหญ่ขึ้นสูงขึ้นและก็มั่นคงขึ้นนะคะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ลัคนาราศีสิงห์นี่เหมาะที่จะรับราชการที่สุด เพราะว่าดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวของคุณเลยนะคะ จะชอบเรื่องของ เกียรติยศชื่อเสียงความมีหน้ามีตาในสังคมสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ลักษณะนิสัยจะเป็นคนที่เสียอะไรเสียได้แต่เสียหน้าไม่ได้นะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ จะห่วงเรื่องของหน้าตาห่วงเรื่องของเกียรติเรื่องของชื่อเสียงตัวเองมากๆนะคะสำหรับคนสิงห์นะคะ มีความใจร้อนมีภาวะการเป็นผู้นำสูงสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในปี 2567 สำหรับคนลัคนาราศีสิงห์เป็นปีที่โดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานและก็ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะแต่จะบอกว่าเรื่องของความรักนี่ไม่ค่อยโอเคนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องของการงานนี่โดดเด่นคนละด้านกันเลยนะคะเพราะว่าเรื่องของความรักนี่รู้สึกว่าจะมีดาวเสาร์ ย้ายมาเล็งลัคนาอยู่ในภพปัตตนิของคุณนะคะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นอาจจะมีปัญหาได้นะคะระวังเรื่องของความสัมพันธ์หลายๆคู่สำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ สุดท้ายแล้วอาจจะ จบเลิกราหย่าร้างสูงนะคะ ถ้าไม่ใช่แล้วก็คงต้อง จบจริงๆนะคะฝืนยังไงก็ฝืนไม่ได้ถ้าเสาเล็งรักถ้าไม่ใช่คู่นะคะบอกตรงๆเลยนะคะแต่แน่นอนว่าคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะคะ ถึงแม้ดาวเสาร์จะเล็งลัคนาแม่หมอว่าหากเกิดปัญหาเรื่องราวต่างๆนะคะคนลัคนาราศีสิงห์ก็น่าจะแก้ไขปัญหาผ่านไปได้นะคะ นะคะเพราะว่า รู้สึกว่าดาวพฤหัสเนี่ยที่สถิตอยู่ในภพกรรมะเนี่ยนะคะเป็นเรือนเกณฑ์ของคุณด้วยนะทำให้คุณค่อนข้างมีสติ นะมีสติมีความคิด มีอะไรที่มันแบบว่า สามารถที่จะคิดได้สามารถที่จะตัดสินใจบางอย่างได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะดาวปัตตนิดาวคู่ครองคนรักของคุณสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ก็คือ พระราหูนะคะ ดังนั้นนะคะคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยส่วนมากจะได้แฟนในฝั่งเอเชียเยอะนะคะ ฝั่งประเทศจีนเกาหลีญี่ปุ่นหรือว่าประเทศไทยแถบเอเชียนะคะซะส่วนมากหรือบางคนบางท่าน ได้แฟนเป็นคนที่มีเชื้อสายจีนอะไรประมาณนี้เหมือนกันนะคะแต่ทีนี้ดาวปัตตนิของคุณนะคะดาวพระราหูเนี่ยเขาย้ายราศีวันที่17ตุลาคม2566เข้าสู่ราศีมีนซึ่งเป็นภพมรณะนะคะดังนั้นดาวชิ่งสองไม่ดีนะคะดาวชิ่งสองไม่ดีดาวเสาร์ไปทับภพปัตตนิของคุณนะคะเสาร์มาจากภพอริเห็นไหมนะคะเสาร์มาจากภพอริเล็งลัคนาทำให้เกิดอุปสรรคปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ หากมีความรักความสัมพันธ์จะทำให้คุณทุกอกทุกใจนะคะคิดมากคิดเยอะนะคะหรือว่ามีเรื่องทะเลาะขัดแย้งมีอุปสรรคกันนะคะสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์อาจจะไปไม่รอดนะเพราะว่าดาวปัตตานีดาวคู่ครองคนรักของคุณนั้นไปอยู่ที่ภพมรณะนะคะ แต่บางคนบางคู่นะคะถ้าเป็นคู่แท้กันก็จะผ่านไปได้ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะแต่จะมีกฎเกณฑ์บางอย่างที่ต้องบอกไว้นะคะสำหรับ คนที่อาจจะแบบพยุงกันผ่านไปได้ในช่วงที่เสาเล็งรักนะคะนั่นก็คือคนที่อยู่ห่างไกลกันนะต่างถิ่นต่างแดนอยู่ใกล้ๆกันนะคะหรือว่าอยู่ต่างประเทศอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อาจจะพยุงผ่านกันไปได้นะคะเพราะมุมดาวมันเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็ คนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรประมาณเนี้ยนะคะก็มีโอกาสนะที่จะแบบไปกันรอดสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะเพราะว่าปัตตานีตกมรณะ ก็จะเป็นแบบไปเจอพ่อม่ายแม่ม่ายคนมีตำหนิอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนสิงห์นะคะแต่ความรักมันก็ยังมีอุปสรรคอยู่นะคะทีนี้บางคนบางท่านนะ คู่ของฉันไม่ใช่พ่อม่ายแม่ม่ายนะคะแล้วก็อยู่ด้วยกันด้วยตอนนี้นะคะ จะทำยังไงถึงจะไปกันรอดนะคะมันก็มีเคล็ดลับวิธีการที่ทำให้ความสัมพันธ์มันไปกันรอดนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคู่ของคุณในช่วงปีนี้ในช่วงนี้รู้สึกว่าอยู่ด้วยกันอยู่ใกล้กันแล้วมันทะเลาะกันบ่อยพยายามอยู่ห่างๆกันก็ได้นะ อยู่ห่างกันแบบอาจจะแยกห้องนอนกันอะไรประมาณนี้นะคะแยกห้องนอนกันต่างคนต่าง ไม่ค่อยสุงสิงกันนะคะมันก็สามารถผ่านไปได้เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นเคล็ดลับวิธีการแก้เคล็ดนะคะ ส่วนสถานะคนโสดนะคะ ถ้าว่าตามดวงดาวแล้วมันก็ไม่เหมาะในเรื่องของการมีความรักมีความสัมพันธ์มีแล้วมันทุกข์นะคะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่า ความรักมันสวยงามถึงแม้ว่ามันจะทุกข์บ้างสุขบ้างมันก็เป็นสีสันของความรักความสัมพันธ์นะคะอยากจะลองคบอยากจะลองคุยกับใครก็ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะต้องถือเคล็ดที่แม่หมอบอกนะต้องเป็นคนต่างประเทศอะไรประมาณนี้ต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลหรือว่าคนมีตำหนิอย่าอยู่ใกล้กันมาก แชทคุยกันออนไลน์คุยกันแบบนี้ได้นะคะมีโอกาสผ่านไปได้นะคะ แต่ถ้ามาพบมาเจอกันตัวติดกันตลอดสำหรับคนสิงห์แล้วมันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ มันจะมีปัญหานะคะ ต้องบอกแบบนี้ในช่วงที่เสาเล็งลัคนานะคะ วิธีแก้เคล็ดก็จะบอกประมาณนี้นะคะ คือช่วงที่เสาเล็งลัคนาน่ะนะคะ มันก็ต้องระวังเรื่องของความรักเรื่องของคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาอะไรประมาณนี้ใครที่ทำมาค้าขายติดต่อกับลูกค้าอะไรประมาณนี้อาจจะต้องได้เข้าไปแก้ปัญหาในเรื่องของตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ดาวพฤหัสเมื่อย้ายราศีแล้วมันจะส่งผลให้การงานของคุณน่ะดีขึ้นนะคะแต่ยังไม่วายได้แก้ปัญหาอยู่นะคะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะแต่มันมีสิ่งดีๆมากกว่านะในเรื่องของการงานนะคะส่วนความรักมันเหมือนจะไปแบบอีกทางนึงอะนะสำหรับคนสิงห์นะคะยิ่งถ้าช่วงไหนที่ดาวศุกร์ตกภพเสียเนี่ยโอ้โห ยิ่งเจอเรื่องที่มันหนักอีกนะสำหรับคนสิงห์นะคะ ต้องบอกแบบนี้ ดังนั้น ถ้าคนโสดคุณไม่กลัวดาวเสาร์ที่มาเล็งลัคนา คุณอยากคบอยากจะคุยอยากจะพูดกับใครนะคะ เอาเคล็ดลับไปให้คุยกับสายฝอสายฝรั่งต่างชาติต่างภาษาหรือว่า อยู่ไกลๆกันเอเชียก็ได้แต่ว่าอยู่ไกลๆกันอะไรประมาณนี้นะคะ หรืออย่าตัวติดกันให้อยู่ห่างๆกันนะคะ มันจะไปกันรอดนะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ในส่วนของเรื่องสุขภาพนี่ก็ต้องระวังสำหรับคนสิงห์นะคะ สุขภาพต้องระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับดาวเสาร์นะคะ พวกสัตว์ต่างๆ งูเงี้ยวเขี้ยวขอตะขาบอะไรพวกนี้นะคะ ให้ระวังนะคะ ใครที่เดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุ อะไรที่เกี่ยวข้องกับดาวเสาร์ทั้งหมดนะคะ มีโรคอะไรบ้างที่เกี่ยวกับดาวเสาร์นะคะ คนลัคนาสิงห์ต้องระวังก็คือ โรคที่เกี่ยวกับดูกนะคะ แขนขานะคะ เส้นเอ็น ลำไส้ โรคภูมิแพ้ โรคเรื้อรังต่างๆนะคะ รวมทั้ง อุบัติเหตุต่างๆ ที่จะเกี่ยวข้องกับฟืนไฟด้วย เพราะว่าดาวเสาร์คือธาตุไฟนะ ไฟลวกนะคะ ถูกก้อนหินทับ ตกภูเขาตกจากที่สูงนี่ให้ระวังนะคะ ระวังพวก งูเงี้ยวเขี้ยวขอพวกตะขาบพวกนี้กัดต่อยได้เหมือนกันสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ส่วนสถานที่ที่คุณห้ามไปนะคะ เวลาคุณไปติดต่อ ไปดีลงานอะไรกับลูกค้านะคะ อย่าพาไปสถานที่แบบนี้นะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาได้ค่ะ สถานที่ก็คือสถานที่โบราณ ปราสาทนะคะ เรือนจำนะคะ สุเหร่าโบสถ์พวกนี้โรงสีข้าว โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ แถวตึกแถวแถวที่มีกำแพงห้องแถวอะไรประมาณนี้ค่ะ ยาวๆอะไรประมาณนี้นะคะ พยายามอย่าพาไปนะคะ ถ้าพาไปก็พาไปสถานที่ที่มันแบบว่า อยู่ใกล้ๆกับสถานที่ราชการก็ได้นะคะ หรือว่าอยู่กับ ห้างต่างๆก็ได้เหมือนกันสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ จะทำให้การเจรจาในเรื่องของการงานนั้นประสบความสำเร็จได้นะคะ คือหลีกเลี่ยงอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับดาวเสาร์อ่ะเพราะดาวเสาร์มาจากภพอรินะคะ มันจะทำให้เกิดการติดขัดได้นะคะ ส่วนเรื่องดีๆก็เน้นทำอะไรหรือว่าไปยังสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับดาวพฤหัสบดีนั่นก็คือ เกี่ยวข้องกับพระสงฆ์องค์เจ้า นักบวชนักปราชญ์พวกนี้นะคะศาลตุลาการนักกฎหมายต่างๆ กลุ่มแพทย์ ทนายความผู้ใหญ่ที่เราเคารพอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครแบบว่า อยากจะคุยงานกับลูกค้านะคะ รู้สึกลูกค้าคนนี้นะคะ คุยยากอาจจะพาผู้หลักผู้ใหญ่ที่น่าเชื่อถือไปด้วยก็ได้นะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ จะทำให้การงานนั้นประสบความสำเร็จได้นะคะ แต่เนื่องจากมีดาวมฤตยูในภพการงานนะคะ แม่หมอว่ายังไงการงานของคุณมีโอกาสเปลี่ยนแปลงสูงนะคะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ เปลี่ยนสูงค่ะยังไงก็เปลี่ยนมันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกถ้ามฤตยูอยู่ใน ภพที่10เนี่ยนะคะ แต่ว่าปีนี้ถ้าเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนแล้วดีไงพฤหัสเข้าภพที่10นี่เป็นองค์เกณฑ์นะคะสำหรับปัสสาวะราศีเนี่ยนะคะ ใครอยากเปลี่ยนงานรอหลังวันที่30เมษายน2567นะคะ จะเป็นฤกษ์ดีให้กับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ แต่ความรักถ้าไม่อยากเลิกไม่อยากจากกันก็ถือเคล็ดลับ อยู่ห่างๆกันแล้วก็อย่าใช้อารมณ์ ให้มีสติในการพูดคุยนะคะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันก็จะผ่านไปได้นะคะ ส่วนเรื่องการเงินก็ต้องดูดาวพุธค่ะช่วงไหนดาวพุธจรดีสัมพันธ์ลัคนาหรือว่าอยู่ในภพที่ดีนะคะมาตรฐานดาวดีๆก็จะทำให้เรื่องของเงินเงินทองทองของคุณนั้นนะคะมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะแต่แน่นอนแม่หมอว่ายังไงเรื่องของรายได้ของคนลัคนาราศีสิงห์ปี67แม่หมอว่าจะดีขึ้นนะ เพราะว่าคนกลุ่มปัสสาวะราศีเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของภพกรรมะ ถ้างานดีมีงานทำตลอดเงินก็ดีอยู่แล้วแหละสำหรับคนกลุ่มปัสสาวะราศีเนี่ยนะคะ เมษพฤษภสิงห์เนี่ยนะคะ จะอกหักจะอะไรก็ช่างเหอะเอาเรื่องของการงานไว้ก่อนนะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะเน้นทำงานก่อนนะคะแต่ว่าถ้าใครที่มีครอบครัวแล้วนะคะก็ต้องแบ่งเวลาให้สมดุลนะให้กับครอบครัวบ้างนะคะ แบบนี้ก็จะผ่านไปได้สำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะทำอะไรมันพอดีพอดีอะนะคะแต่ว่าอย่าทิ้งเรื่องของการงานถ้าเป็นกลุ่มคนปัสสาวะราศีนะคะเพราะว่าภพการงานนี่สำคัญสำหรับ เมษพฤษภแล้วก็สิงห์นะคะ ปี 2567 นี้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ ถ้าใครขยันถ้าใครตั้งใจจะตั้งตัวได้ในเรื่องของการงานนะคะ รีบทำรีบสร้างเลยนะคะพฤหัสในภพที่10เนี่ยนะคะ ตั้งตัวได้เลยเรื่องของการงานนะคะมีความมั่นคงเลยนะคะการเงินการทองของเราเนี่ยเรียกว่าก็บริหารจัดการดีๆนะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ก็จะผ่านไปได้นะคะในทุกๆเรื่องนะคะทุกอย่างมีทางแก้ทุกอย่างมีทางออกมีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะลองเอาไปปรับใช้กับชีวิตดูนะคะสำหรับคนสิงห์นะคะส่วนคนสิงห์ท่านใดที่มีหนี้สินนะคะ ดาวอริมะเร็งรักอย่างนี้นะคะ ส่วนมากแล้วหนี้สินจะเป็นก้อนใหญ่นะคะเพราะว่าดาวอริเป็นดาวใหญ่ด้วยนะคะดาวเสาร์เงี้ยนะคะ เรียกว่าจะปลอดโปร่งก็ประมาณ2ปีครึ่งค่ะสำหรับคนสิงห์นะคะแบบว่าหนี้จะเบาลงอ่ะ2ปีครึ่งนะคะเพราะว่าดาวเสาร์สถิตอยู่ราศีไหนแล้วใช้เวลาประมาณ2ปีครึ่งนะคะก็นับไปว่า ดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่ราศีกุมตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะคะและจะออกไปในช่วงไหนนะคะ เพราะว่าเสาร์สถิตอยู่ก็2ปีครึ่งนะคะแต่ว่าปีเนี้ยปี2567เนี้ยนะคะมันจะเด่นเรื่องของการงานก็กอบโกยเอาสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะแต่ทีนี้บางคนบางท่านนะเครียด เครียดเรื่องหนี้เรื่องสินนะคะ แต่จะบอกว่าไม่ต้องไปเครียดนะ มันคุยกับเขาได้นะเจ้าหนี้อ่ะ ใครที่เป็นมีหนี้มีสินนะคะหนี้ในระบบหรือว่าหนี้นอกระบบมันคุยกันได้นะ เพราะว่าดาวเสาร์อ่ะเป็นดาวคู่ธาตุกับดาวประจำตัวของคุณนะ เขาก็เรียกว่ามันคุยได้นะขอให้เข้าไปคุยนะคะ เป็นดาวคู่ธาตุกันนะคะ เรียกว่าคุยกันได้เจรจากันได้นะคะ แล้วก็จะผ่านไปได้นะ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะ ถ้าใครที่ยังมีภาระหนี้สินอยู่นะคะ มันมีทางออกนะคะ แต่บางเรื่องบางอย่างบางสถานการณ์นะคะ มันจะทำให้มันบรรลุสำเร็จลุล่วงในวันนี้พรุ่งนี้ไม่ได้ บางอย่างก็ต้องรอได้นะสำหรับคนสิงห์นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ภาพรวมปี 2567 ก็ Lucky in Game ค่ะ แต่ Unlucky in Love นะคะ งานดีงานเด่น แต่ว่าความรักอาจจะ drop ลงนะสำหรับคนสิงห์นะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะให้ความรักมันผ่านไปได้ ก็เอาเทคนิคเคล็ดลับที่แม่หมอบอกไปนะคะ จะทำให้ผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้นะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับคนสิงห์นะคะ เรื่องของการงานปีหน้าจะรายได้เสริมรายได้ประจำทำได้หมดนะคะ เรียกว่าจะสร้างความมั่นคงให้กับคุณมีโชคมีลาภในเรื่องของการงานนะคะสำหรับคนสิงห์นะคะ แต่เน้นนิดนึงการงานคุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ งานออนไลน์ งานที่ติดต่อประสานงานกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกลทำไปเลยนะคะ ดีหมดสำหรับคนสิงห์นะคะ ใครที่ยังไม่รู้วิธีการเทคนิคในการขายออนไลน์ก็ต้องไปศึกษาไปเรียนรู้นะคะ มันจะดีมากๆในปีหน้าเรื่องของการงานของคุณสำหรับคนสิงห์นะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ในเรื่องของการงานของคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะคะ ยังไงก็เปลี่ยนค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงสูงนะคะ โดยเฉพาะปี 2567 หลังวันที่ 30 เมษายนเนี่ยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงสูงนะคะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์แต่ว่าจะไปเปลี่ยน กลางปีหรือว่าปลายปีก็แล้วแต่องศาดาวของพื้นดวงของแต่ละคนนะคะ ต้องบอกแบบนี้สำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ดูเป็นแนวทางและนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของคุณนะคะคำทำนายนี้มันอาจจะไม่ตรงทุกคนนะคะ ขึ้นอยู่กับดาวตั้งรับในพื้นดวงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอขอลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยทุกท่าน และก็คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ